ดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story นะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นของน้องซูชิอีกแล้วนะคะ ผู้สนับสนุนคือป๊าป๊านะคะป๊าป๊าซูชิเป็นคนทำส่งมาให้นะ เห็นไหมคะว่าป้ายหน้าบ้านชื่อซูชินะคะ เป็นบ้าน2ชั้นเนาะข้างในจะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ไว้ให้ชิเขานอนนะคะ แล้วก็มีบันได ให้ขึ้นชั้น2เนาะแต่พี่มินไม่รับประกันนะคะ ว่าซูชิจะขึ้นชั้น2ไหมเดี๋ยวมาดูซูชิกัน โอเคค่ะชิมาแล้ว เข้าไหมลูก เข้าไหม เข้าค่ะ ชิบอกโอ้ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ชอบไหมครับ ไปไหนละลูก ยังไม่ได้ขึ้นชั้น2เลย โอเคค่ะเดี๋ยวลองส่งชี้ขึ้นชั้น2ขึ้นได้ไหม ไม่ใช่ตรงนั้นสิคะ นี่นี่นี่อึ๊บ โอเค ได้ไหม สูงไหมลูก สูงไหม ลงนะ ถ้าลงบันไดไหม ไม่ลงบันไดชิใจเย็นลูกใจเย็น มันสูงนะ ลงบันไดไหม ลงบันไดดีกว่าไหม ลงไหนปลอดภัยกว่ากัน โอ้ อันนี้ก็ไม่ปลอดภัยแล้วลูก ลงบันไดไหมครับ ลงบันไดดีกว่า หรือจะลงมือมิ โอเค มือมิปลอดภัยกว่า หรือไม่ <laughs> ลงมา ลงบันไดมาแล้ว แล้ว โอเคค่ะ ใครชอบคลิปรีวิวของน้องซูชินะ ฝากกด LIKE กด SHARE คลิปนี้ให้พี่มินด้วยนะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย